เราต้องชิม
อันนี้ของเรา
ถึงกับตะลึงเมื่อได้เห็นตำซั่วที่ครัวกลาง
โอ้
น้ำตาแทบไหล ถูกใจยาชิ
อ้าวน้ำตาแทบไหลเนาะ
ตายสิ
โอ้ยไม่ใช่เอาใหม่เอาใหม่ น้ำลายไหลดีกว่านะถึงกับน้ำลายไหลเมื่อเห็นเมนูนี้
โอ้ยไป ตายแล้ว
ฟังจำไว้ด้วยนะหัวข้อนะ
เดี๋ยวอันนี้เผาใกล้ๆได้ไหม
ผักกระเฉดคืองามแท้ป๊
คนเด็ดงามก็น่ากินนะถ้ามันอยู่ในกระมังเยอะอย่างนี้มันก็ไม่มีคนกิน
ด
ข้าวจะกินใส่ ข้าวจะกินใส่ข้าวกินหน้าร้านหรือสิกินอยู่
หน้าร้านหน้าร้าน
นี่นะของเรา พี่จัดการเดี๋ยวหนูเอานี่ไปส่งก่อน
ไปส่งป้าที่ออฟฟิศนะครับ
ตำซั่วเท่านี้
โอ้อันนี้ปลาทอดเหรอ
ปลาทอด
โอ้น่ากินปลาตัวน้อยๆ ทอดแห้งๆแบบนี้กินได้อยู่
ย่า ใครทำนะ
แต่ถ้าเอาไปเป็นหมกเป็นนึ่งอะไรเงี้ยกินแล้วมัน
นายก ไม่เค็มจัง
ไม่รู้เป็นอะไรพี่เสือกินไม่ได้เลยคุณผู้ชม
กินก็จะเค็มก็จะมันหาเนี่ย
มันจะ แผะ
ค่อยกลัวมันเหม็น
ต้มปลาเมื่อเช้ายังไม่หมดนะฮะกินต่อ เติมน้ำเหรอ
เติมน้ำ
เติมน้ำได้น้ำมาซดใช่ไหม
ได้น้ำมาซด
โอ้ก็ถูกใจดาด้าละสิทั้งนั้นน่ะ
น้ำมันน้อย ต้องเอาน้ำเยอะๆเอาเกลือลงอีก
เติมเกลือแล้วก็น้ำปลาร้าเนาะ
แมน
ขาดไม่ได้เลยนะฮะทุกเมนูที่ครัวกลาง
ที่ครัวกลางเราจะมีนี้ปลาลุงป้าปลาร้าหน่อย
อันนี้สูตรอะไรครับ
ปลาส้มใส่แกง
มาดูใกล้ๆแล้ว
ปลาส้มใส่แกงปลาแดงใส่ตำ
นั่นแหละนั่นแหละสูตรนี้แซ่บหลายแซ่บหลายนะฮะ
แซ่บหลายถูกใจย่าที่
ตอนนี้รีวิวมากระหน่ำเลยในไลน์เสือพาไปอ่ะ
เหรอ
เดี๋ยวพี่เสือจะรวบรวมนะทั้งคลิปสั้นทั้งรูปภาพนิ่งนะฮะ
เหรอ
มาทำคลิปลง short นะครับ
โอ้
ลงคลิป short ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะ
ดีมากเลย ไป
ขอบคุณทุกรีวิวนะคร
ต่อไปกินข้าวกัน
ับสำหรับเมนูจากน้ำปลาร้านะฮะของลุงป้าปลาร้าหนัวนะฮะ
นี่นะตำซั่วตำเร็วตำไวๆนะคะ
นะ
ทำท่าอยากกินสิทำยังไง
นี่
ทำท่าอยากกิน
ไปไป
เติมพลังหลังจาก
ยกไปเลยป้าดา
แล้วก็มีไข่ต้มนะคะ
ไป ทำภารกิจมาครึ่งวัน
มีทั้งไข่ไก่ไข่เป็ดแต่ยังขาดไข่ห่าน
โอ้ทำไมไข่เป็ดใหญ่จัง โอ
มันต้องมีไข่ห่านอีกนะนี่ที่เขาเปรียบเทียบว่าไข่
้
เป็ด
เป็ดไข่ไก่นะคะ ก็อันนี้เป็นพี่อันนี้เป็นน้อง
ไข่ไข่ไข่ห่าน
แล้วถ้าเป็นไข่ห่านก็เป็นพี่ใหญ่
ไป
โอ้โหผักสดๆอยู่ข้างครัว
ปลาปิ้ง
อย่ารอช้า
ปีนข้ามรั้วไปเลยอย่าง
กินทันที
โอ
นั้นโดดไป้เลยปึ๊บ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 ไปเลย
อ้าวข้ามแล้วว่ะข้ามแล้ว ข้ามด่านอ่ะไปแล้ว
ไปแล้ว
เดี๋ยวก็มะเขือ
ปีนลงไปเลย
เดี๋ยวมะเขือย่าชีก็จะงามแล้ว
เป
โอิ
ด้
ใครเนาะมาแอบขโมยผักหลังบ้านนี่เฮ้อ
สดๆจากต้น ใครเนาะมา
จับ
เจ้า
ปลูกไว้
ได้
เขา
ตรงนี้เนาะ
คาหนังคาเขาเลยนะเนี่ย
ใครเนาะมาปลูกไว้ตรงนี้เนาะ
มาปลูกให้ค่อย
โอ้งามมากเลยคุณผู้ชม
สวยนะเสือคุณ
ฮะ
ทางพุ่นก็สวย
ทางพูดเอาไว้พรุ่งนี้ละกัน เอาตรงนี้ก่อน
เฮ้ยแต่ว่าผักดองเราก็มีนะ
กินได้ยังได้แล้วเหรอ
กินได้แล้ว
ผักอะไรดองผักอะไรอ่ะ
กินกับน้ำพริกเหรอ
ได้กินเขียดป่ะ
มาได้กินเขียด
พี่ใหญ่มากินข้าวด้วยกัน
มากินนะวันนี้
พี่ใหญ่มาแล้ววันนี้
เชิญนั่งเลย
พร้อมหน้าพร้อมตา
โอ้มีปลาหลดด้วย ไม่ใช่นี่
นั่ง
นั่งเลยครับกินเลยนะ
กินเลย
พี่ใหญ่
ปลาผักสด
พี่ใหญ่ไม่คิดจะทำคลิปเลยเหรอวันเนี้ย
สวัสดีค่ะอยู่กับปุ๊แม่น้องหมิว
พี่ยังไม่เปิดคลิปที่หนึ่งไม่ใช่เหรอ
กินข้าวนี่แหละ
ใจเย็นไม่ได้เอาโทรศัพท์ลงมา ไม่มีคนถ่ายให้ ไม่มีคนถ่ายให้เลย
ใจเย็น
ใจเย็นไม่เป็นไรหรอก
นั่งสิจะได้เห็นน่ะ
เดี๋ยว FC เขาดูให้อยู่ดี
ยังไงเขาดูให้
วันนี้ไม่ได้ไลฟ์ด้วย วันนี้ไปธุระนะ FC บอก FC ด้วยนะครับ ทุกช่องเลยนะครับพอดีไปธุระผมไม่ธุระเรื่องงานนี่แหละ งานโน่นงานนี่
ไม่ด่า
โอ้ เขียนไม่ได้ตัดหัวด้วย
โอ้ข้าวเต็มกระติกมูลตุ๊บเลย
สุดพิเศษไข่
ข้าว
ข้าว
มาทานข้าว
พี่ใหญ่ถึงก็อดใจไม่ไหว
เมื่อเห็นเมนูนี้
หากินไม่ได้นะครับเนี่ย
เห็นก็เสือ
คนรวยไม่กล้ากินหรอกเนี่ยนะไม่ใช่พวกเราเอากินไม่ได้หรอก ใครจะมาเศรษฐีก็กินเหมือนเราไหมล่ะ
ก็หากินไม่ได้ไม่ใช่อะไรหรอก
ไม่มีบุญไม่ได้กินนะบอกก่อน
ของจากกกอกไหมจริงๆของป่ายอดเขานู่นแหละ
ของป่าใช่ไหม
มีทั้งผัก
สรุปไม่ผัดบ่อปลาให้บ้าน
เรามีทั้งผักสดมีทั้งผัก
โอ้โหเสียดายแบบไฟแดงยังเลย
เอาไปไฟแดง
เคยกินไหมไฟแดงอ่ะ
ฮะ
ไฟแดง
อะไรไฟแดง
ไฟแดง เดี๋ยวจะมาผัดให้กินนะไหม
อ๋อ
เดี๋ยววันหลังก่อน
แต่วันหลังวันนี้เลย
มาค่ะ FC มา
กินแล้วเนาะมันลึกกี่เกียจ
กินแล้วมันเลยเวลาแล้ว
ค่อยลืมตักแกงหน่อไม้
ลืมตักแกงหน่อไม้
ออกไม่ได้ปิดกล้องหมดแล้วกล้องปิดหมดแล้ว
กล้องดักเอาไว้เหรอ
อืม
เจอกล้องดักเอาไว้
เข้าเลย
กำลังดีเลยนะ
กำลังเปรี้ยวๆเลยลำๆเลยเหรอขมๆลำๆเหรอ
ไม่ขมพวกเราคั้นออกหมดแล้ว
กินเลยค่ะ
กินไหม
ผักก็กินทั้งหมด
เอาไข่ไหมลูกได้กินกาแฟกับไข่ต้ม
โหร้อนๆเลย
ร้อน
ร้อนค่ะ โอ้โห FC ว่ามันคืออะไร
เขียดตัวใหญ่มากเลยเขียดภูเขาเหรอ
เขียดภูเขา
ใช่
เข็ด
อร่อยนะ
เขาขึ้นไปมาขึ้นยอดเขา เขา มาอยู่ในหิน มันอยู่ในเข้าไป
ไม่มีบุญไม่ได้กินนะเนี่ย
จริง มันไม่ได้หาง่ายๆ
ไม่ได้กินกันง่ายๆนะเนี่ย
ในทุ่งในท่าไม่มีนะ
ไม่มีบุญไม่รู้จักนะ
ไม่รู้จัก
อ้าวหนูก็เพิ่งมารู้จักที่นี่แหละแต่ว่าไม่มีใครกินนะ ไม่กินก็บอกเป็นลูกเขียดลูกกบไม่ไปกินมันกินแต่กบ
นี่มันไม่ใช่ลูกเขียดลูกกบนะพ่อเขียดแม่เขียดเนี่ย
เนี่ยแหละ
พ่อแม่เขียดเนาะ
เดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะทุกคน
คนสวยก็กิน
คนไม่สวยกินไม่ได้นะ
นี่นะคะก็ อันนี้เขาเรียกขาโต้ยมัน
ขาตุ้ยมัน
ย่ารับไม่ได้พูดอย่างนี้
ขาโต้ยกบ
เหมือนขาใครนะปุ๊
ขาใหญ่
นั่นแหละเหมือนขาใคร
อย่าเลย
อันนี้อะไรมันเนี่ยนี่อะไรเนี่ย
เธอนั่งตรงไหนขยับมา
นั่งไหน
นี่แหละ
แต่ค่อย
นั่งข้างหนูหรือนั่งข้างไหน
นั่งข้างพี่ดวัด
ค่อยๆนี่ค่อยนี่ค่อยนี่
พี่ดวัดจะได้ตัวเล็กๆ
นี่ค่อยกินเมื่อเช้านั่นก็แย่งกันกับน้องปุ๊อยู่นี่
เอาเลยแล้วต้มปลา
แกงปลานิล
ของข้าวเราเยอะเนาะ ค่อยนะถ้าได้3 ตัวนะค่อยอิ่มเลยน้ำถ้วย
อย่าไปกินประหยัดมาก มันไม่อ้วนคนกินประหยัด ไม่อ้วน
ไหนขอชิมหน่อยสิ
จกจิบไหนนี่
จกลุกดิ
ทำไมเสือไม่มานั่ง
นั่งตรงนั้นเลยแล้ว
ลงเสร็จ
โอ้ยพี่เสือโคตรหล่อเลยอะ
เอาเลย
มันไม่ได้ร้อน
เป่าทำไม ไข่นี่ร้อน
ไข่ร้อน แกงก็ร้อน มา FC
ดูแล้ว
เห็นที่บอก
นัวนัว
คนใจร้อน
น้ำปลาร้ามันนัวนี่เอง
แกงอะไรก็อร่อย
บริเพชรเดอร์เขาจะกินค่ะ
ใหญ่กับใหญ่นั่งคู่กันอะไรอะอะไรจะเกิดขึ้น
ใหญ่กับใหญ่ ไหน
กล้องออกมาก็สวยเลย
พอดีเต็มจอทุกคนไม่มี เหมือนนั่งกินอยู่สองคน
ดูกันนะว่าเห็นกับทุกคน กลัวไม่เห็นเรานะ
กินหัวปลาลูกก่อน
หัวก็ไม่เว้นหรอก
หัวปลาลูกก็
เรามีปลานิลเรากินไปเลย กูหูไม่กินข้าว
สดน้ำคุก
กินได้นานเลยเนาะ11 กิโล ได้จักมื้อเลยเนี่ย
ไหน11 กิโล
กี่กิโล
ไหน
ปลานิล
ปลานิลหนา
11 กิโล11 กิโล8 ขีด
กี่วันแล้วเนี่ย
ครึ่งเดือนแล้ว
โอ้ย
แสดงว่ากินไปแล้ว10 กิโลเหลืออยู่1 กิโลกับ8 ขีด
จักเมนูแล้ว
ขอให้กินเดือนนึงนะ
เหรอทั้งต้มทั้งทอดทั้งป่น
เหรอ
ยังไม่ทอด
ยังไม่
ยังไม่ทอดเนาะ
ป้าให้ทอดอยู่
น้ำยาขนมจีน
บอกอยากกินปลาแดดเดียวอยู่
ไม่ต้องแดดเดียว
ปรากฏว่าไม่มีแดดให้เลย
คือตอนนี้มันยังไม่มีแดดฝนตก
ทอดสดๆได้ทำให้กรอบ
เออ
ทำเป็นไหมง่าย
จัดไป
ทอดใช่ไหม
ทอดทำให้กรอบแล้วก็
พรุ่งนี้แหละเมนูสุดท้าย
ทำน้ำ
ว่าพรุ่งนี้ทำมาก็ละหมดแล้ว
ทำน้ำราดเด้อเปรี้ยวหวานเด้อ
ผัดฉาก็ได้
เปรี้ยวหวาน
ผัดชาว่ะ
ๆทำไปไหม
เอาแต่เนื้อผัดฉา
เหมือนที่อมพรพาไปเลี้ยงน่ะนะอะไรน่ะนะ
นั่นแหละ
อ๋อยำปลาดุกฟูยำปลาดุกฟูอ่ะ
แม่นบอก
เราก็ยำปลานิลฟู
อยากกินปลาดุกฟูอีกนะที่พูดเราอยากวันนั้นอร่อยมาก
อร่อยมากเลย
เส้นมาจากไหนเนี่ย
คนนั้นก็ตักคนนี้ก็ตัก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 ไป
ซื้อมา ตลาดวานอน
เมื่อไหร่
เมื่อเช้า
ตั้งใจมาทำเมนูนี้เลยเหรอ
พาไปกิน
ถูกตั้งใจมาตำซั่ว
ไม่มันนั้นน่ะมันเป็นปลานิลแล้วก็ราดพริกและของกิน
ต้องบอกล่วงหน้า
อันนั้นอ่ะปลา
ได้ไม่ต้องทำกับข้าว
ปลาลุยสวน
ปลาลุยสวน
นั่นแหละ
เมื่อคืนเห็นป้ากินดีดี
ต้องบอกล่วงหน้าเหรอ
เอาไม่งั้นก็ทำกับข้าวแล้วเสียดาย
บอกล่วงหน้าถ้าจะไปเลี้ยง
หมกหน่อไม้เมื่อคืนเห็นป้ากินไม่มีใครกิน
วันนั้นจะไปอะพลาดอยู่แล้ววันหลังไปใหม่นะ ปิดร้านจำได้ไหมปุ๊
จำไม่ได้เหรอ
อันนี้ไม่ใหญ่จำไม่ได้ปุ๊
ไปร้านไม่ได้กิน
โอ้
อะไร
ลองชิมบ้างแน่
อะไร
ผักดอง
ตัวเรากินหัวให้ปุ๊
ได้
หัว
รักมากเลยให้หัวหน้า
ให้ผิดคนต้องให้ยา
ไม่
หัวปลา
ถ้าปลาใหญ่ๆให้ย่า
แย่งกันแล้วเมื่อเช้า
เดี๋ยววันย่าเนี่ยจะต้องมีของพิเศษมาให้อีกนอกจากหัวแหละ
ขอบคุณจ้า
เผ็ดนิดนึง
จะได้เนอะ
ก็ย่าอยากกินไส้ปลาไม่ใช่เหรอมาอร่อยใช่ไหม
จะได้นะที่ไปริมโขงย่าไม่ได้ไปนะ
พี่ต้องกินกับไข่
ย่าปลานิลก็อร่อยนะ
ย่าเคยไปนั่งกินริมโขงกับเขาหรือเปล่า
ไม่เคย
แล้วหนูจะต้มไข่เหรอ
ไม่ได้ไป
เขาจะไปเที่ยวลาวนี่ไปด้วยไหม
สงสัยไม่ได้ไป สงสัยเลยแหละ
ถ้าอยากจะไปก็ได้ไป เดี๋ยวเดือนธันวาเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่5
ไปวิ่งข้ามสะพานไทยลาว
ไปไหมออกวิ่งเลยไหม
แล้วย่าจะ
สมัครคนละ500เลยประมาณนี้แหละ
ประมาณนั้นแหละ
อันนี้ผักดองนะคะ
เอาไหมลงไหมได้เสื้อด้วย
โอ้ย
จะมีเวลา
จะไม่หัวใช่หัวความ
ก็เดินดิแต่ซื้อรองเท้าต้องดีๆเลยนะบอกเลยรองเท้าคู่ละ500นี่ไปไม่ได้นะบอกเลยตีนบวมนะ
เลิกหมดเลยอย่างน้อย 3,000 ใช่ไหม
ซื้อแล้วมันก็เป็นของเราไม่ได้เป็นของคนอื่น
หนูเคยซื้อแล้ว 6,000 หนูก็เคยซื้อรองเท้าวิ่ง
มันเหนียวจนเคี้ยวไม่ได้
อะไรตะเหนียว
ผัก
เอาค่อยที่กินได้
ไม่ค่อยฟัน ไม่ของแท้เนาะ
นี่ก็กินยากเหมือนกัน ของแท้ทั้งนั้นแหละ
เหรอ
แต่ว่าส่วนหนึ่งมันเหลือแต่เหงือกนะ ข้างใน
เขาบอกว่า ผักนะถ้าดองคั้นเอาน้ำมันออกหมดแล้วนะเอาส่งมา
ก็ล้างเรียบร้อย
นั่นแหละ
แล้วก็รอบสองค่อยไม่ดำมือนะ ค่อยเอาทัพพีไปดูในคลิปเด้อ
ไปดูในคลิปอีก
ไปดูในคลิป
ไม่เชื่อ
ตัวดูคลิปกันนี่
ไปดูในคลิป
ไม่เอาไม่ดู
รอบแรกใช้มือ แต่รอบสองที่เราจะใส่เครื่องปรุงนี่ ไม่ได้ใช้มือใช้
ใช้อะไร
ใช้ทัพพีอะไรนะ
ทรพี ประเทศไทย
เห็นนะเห็น
ประเทศไทยครับ เขาใช้ทรพีนะ
มันจะยาวไป พอแล้วมันยาว9 นาทีพอ
สำหรับที่นี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้
ขอบคุณที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจ ชมคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับ
ครับจบกันแล้วอย่าลืมฝากคลิปไปช่องอนุวัฒน์ด้วยนะครับ ไป
ดูย้อนหลังด้วย
ดูย้อนหลัง
ไลฟ์สดวันนี้ยังไม่มีคลิปยังไม่เห็น
คลิปเก่าก็ดูได้
คลิปเก่าก็ดูได้
เอาลงหมดแล้วบ่
ลงมาแล้ว